พาเที่ยว1วันในอิโลอิโลกับเมืองที่ไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวสามารถบินตรงจากดอนเมืองมาอิโลอิโลได้เลยจะเข้าฟิลิปปินส์ก็อย่าลืมกรอก
เรา ใคร
e-travel มาล่วงหน้านะถึงตอนเช้าก็ขอแวะเติมพลังกันก่อน
นะ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวชื่อดังของเมืองนี้เลย
ร้านข้างๆกันเป็นกาแฟสุดคลาสสิกเราดันไม่กินกาแฟเลยสั่งเมนูอื่นมารสชาติแปลกใหม่มากเสร็จแล้วขอแวะไปเก็บกระเป๋ากันก่อนบ้านพักสุดอลังการมีพนักงานต้อนรับอย่างดี
แต่ รส กิน เป็น
ดีนะว่าไม่กัดประตูเข้าบ้านแล้วถึงกับอึ้งหรือที่พักคืนละ
เปิด อึ้ง
3,000 ไม่ได้ได้แค่ห้องเดียวนะได้มาถึง3ห้องนอนห้องน้ำชั้นล่างกับชั้นบนจองที่พักมาผ่าน
ไม่ สอง ฝน
agoda ใช้โค้ดส่วนลดนี้ลดได้ถึง 10% เดี๋ยวมารีวิวแยกให้ฟัง
ไว้
พอเก็บกระเป๋าเรียบร้อยเราก็มา museum กันต่อเข้าฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายวัตถุโบราณภาพเก่าแก่มากมายให้เลือกชมถึง5แกลเลอรี่ข้างๆกันก็มีอีกหนึ่ง
ที่นี่จะ มีทางวัด ส่วน
museum เล่าถึงวิถีชีวิตความเป็นมาและศาสนาของเมืองอิโลอิโลเที่ยวกันเสร็จแล้วไปหาของกินกันต่อจะเป็นร้านดังเลยแหละเห็นมีทัวร์ลงเป็นแบบซาลาเปาชิ้นใหญ่ๆใส่ให้เลือกทั้งเนื้อหมูไก่ในหมูรสชาติดีคืออร่อยเลยคือส่วนใหญ่ที่เที่ยวเมืองนี้ถ้าไม่โบสถ์ก็คือ
ที่ เดิน นี่น่า จะ มี แป้ง
museum เนี่ยแหละตรงนี้สวยอยู่นะดูเป็นยุโรปในก็จะมีผลงานต่างๆแต่ที่นี่ก็มีค่าเข้าชมด้วยนะเราก็สามารถอยู่ได้ยาวๆเดินชมศิลปะรูปอะไรได้หมดเลยตอนเย็นเราก็มากินบุฟเฟ่ชื่อดังคนรีวิวใน
แต่ ด้านใน แต่นะ ถ่าย และ ที่
Google เป็นหมื่นร้านก็จะเป็นอาหารแนวนานาชาติรสชาติก็บอกเลยว่าประมาณมาตรฐานโรงแรมต้องยอมรับเลยนะที่ฟิลิปปินส์ทำไก่อร่อยมากออกมาชุ่มฉ่ำจุยซี่สุดๆคลิปหน้าฝนจะมารีวิวบ้านฉบับเต็มให้ฟังอยากรู้ว่าจะเจออะไรบ้างกดตามช่องนี้แล้วรอชมกันได้เลย
ใน ส่วน แต่ เนื้อ ส่วน ใคร